นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ นายสมชายเป็นคนอยู่ในตำบลนายายอาม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นบุคคลผู้หนึ่งที่มีเวรกรรมตามมาทัน ก็เลยเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันว่าอย่าได้เอาเยี่ยงอย่างการสร้างบาป ให้เหมือนกับนายสมชายคนนี้เลย เพราะว่าผลของกรรมย่อมตามมาทันจริงๆบาปทุกอย่างที่ทำย่อมเป็นกรรมตามติดเหมือนเงาชีวิตที่ติดตามตัว ให้หลงความชั่วว่าดีไม่มีศีล ดังคำกลอนที่ว่าการฆ่าสัตว์พลัดพรากจากลูกแม่ กรรมแท้ๆแลไม่เห็นเป็นไฉนต้องมืดมิดติดบาปกลับร้อนใจกรรมทั้งหลายตามติดชีวิตตน เนื่องจากสัตว์โลกทุกชนิดก็มีชีวิตเป็นภูมิพื้นฐานเพื่อต่อต้านความทุกข์ทรมานมาด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเกิดมาก็ย่อมมีความรักเป็นสิ่งผูกพันของชีวิตจิตใจอย่างน้อยก็ต้องรักชีวิตของตัวเอง ยังมีบุคคลอีกส่วนหนึ่งซึ่งยังปล่อยจิตใจให้หลงทางไปสู่อบายได้อยู่เสมอ และชีวิตของนายสมชายคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งอยู่ในจำนวนนี้ เคยสร้างบาปสร้างกรรมจากการฆ่าสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย แกก็ชอบตามล่าเข่นฆ่าเอามันมาเป็นอาหารอยู่เสมอ บางครั้งก็ฆ่ามันเล่นเป็นการสนุกในการซุกซนเรื่อยมา จนอายุของแกย่างเข้า17ปีก็ยังมีนิสัยชอบฆ่าสัตว์อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยเต่าปลาหรือสัตว์ป่านานาชนิดโดยไม่เคยจะคิดถึงความทุกข์ของคนอื่นเลย ครั้นต่อมาเมื่ออายุของแกย่างเข้า30ปี มีเพื่อนมาชวนแกเข้าป่าล่าสัตว์แล้วก็ถืออำนาจจับจองที่ดินทำกินในเขตป่าสงวนอีก โดยไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่แก่งหางแมวตำบลนายายอามอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2515 ด้วยเหตุนี้ นายสมชายก็ต้องฆ่าสัตว์ไปตามนิสัยอย่างมากมายมีจิตใจหลงไหลอยู่ในความชั่ว ชอบเป็นพรานป่าล่าสัตว์ฆ่าไปหลายถิ่นหลายที่ เป็นอย่างนี้อยู่ประจำทั้งเก้งกวางค่างลิงแกยิงตายมามากไม่เคยคิดถึงเวรกรรมจะตามมาทั้งชาตินี้และชาติหน้า แต่สิ่งที่น่าสังเวชใจและละอายใจมากที่สุดก็คือไปฆ่าเอาสัตว์ที่มีลูกอ่อน บางตัวก็มีลูกอ่อนอยู่ในท้องก็ต้องมาตายไปกับแม่ของมันก็ยังมี แกไม่เคยเมตตาปราณีกับชีวิตสัตว์ป่าเลยบางครั้งยิงแม่มันตายก็ยังจับลูกอ่อนของมันมาขังกรงเลี้ยงไว้ดูเล่นอีก เช่นลูกนกขุนทองและลูกลิงเป็นต้น เรื่องนี้จะมีบาปมีโทษมากน้อยเพียงไหนจะมีเวรกรรมตามมาทันจริงหรือไม่ เมื่อปีพ.ศ. 2526 นายสมชายได้ไปฆ่านกแม่ลูกอ่อนตายไปอย่างน่าเวทนาโดยใช้ปืนยิงไปถูกนกขุนทองแม่ลูกอ่อนตาย ซึ่งนกลูกอ่อนนั้นกำลังคาบเหยื่อจะมาป้อนลูกที่อยู่ในรัง เสียงลูกนกมันกำลังร้องคร่ำครวญอยู่ด้วยความหิวกระหายอยากที่จะกินเหยื่อที่แม่คาบมาให้ แต่แล้วแม่นกก็ไม่ทันจะป้อนเหยื่อให้ลูกกินนายสมชายก็ปีนป่ายขึ้นต้นไม้ ไปจับลูกอ่อนของมันมาขังกรงเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นส่วนแม่นกที่ตายก็เอามาถอนขนลนไฟแกงกินเป็นอาหารไปอย่างไม่เคยคิดถึงเวรกรรมจะตามมา หลังจากนั้นต่อมาประมาณ1 เดือน นายสมชายก็ไปยิงลิงแม่ลูกอ่อนตายอีกตัวหนึ่งซึ่งแกก็ไม่รู้ไม่เห็นมาก่อนว่ามันจะมีลูกอ่อนกอดติดกับอกแม่ของมันอยู่ เมื่อยิงแม่ลิงตกลงมาตายแกก็รีบก้าวขาเข้าไปจับ ถึงได้เห็นลูกของมันทำตาปริบๆเหมือนกับบุคคลที่กำลังเสียใจจะร้องไห้ในลักษณะน้ำตาขังบ่อไม่มีผิด มันกอดติดกับอกแม่ของมันอย่างเหนียวแน่นทีเดียวบังเอิญกระสุนปืนไม่ไปถูกลูกลิงแต่อย่างใดแกก็เลยจับลูกมันมาขังเอาไว้ พอวันรุ่งขึ้นก็ขายให้เพื่อนไป200 บาทส่วนแม่ของมันก็เอามาย่างเอามาแกงกินเป็นอาหาร ต่อมาเมื่อปี 2528 ลูกนกขุนทองที่แกเอามาขังกรงเลี้ยงเอาไว้ก็เริ่มพูดภาษาคนได้เป็นบางคำ เช่นพูดว่าขุนทองจ๋าขุนทองจ๋าตามภาษาที่มีบุคคลเคยไปเรียกมันนั่นเอง แต่มีคำพูดที่แปลกอยู่คำหนึ่ง ซึ่งไม่เคยมีบุคคลใดไปหัดไปสอนให้มันพูดเลยคือมันจะพูดว่าแม่จ๋าแม่จ๋า บางครั้งนายสมชายได้ยินลูกนกขุนทองมันร้องอย่างนั้นก็คิดสังหรณ์ใจไปว่ามันคงจะร้องเรียกหาแม่ของมันหรืออย่างไร เวลาผ่านไปได้ประมาณอีกปีเศษสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าเวรกรรมจะตามทันในปัจจุบันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของแกจริงๆวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2529 พ่อและแม่ของนายสมชายได้ถูกคนร้ายลอบยิงตายคารถปิกอัพทั้งคู่ที่ตำบลนายายอามอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ในระหว่างทางที่คุณพ่อและคุณแม่ของนายสมชายวิ่งรถจะเข้าไปธุระที่ตัวเมืองจันทบุรี หลังจากพ่อแม่ของแกตายไปได้7 วันเท่านั้น ก็มีเวรกรรมตามมาถึงตัวแกอีกมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมตัวนายสมชายโดยกล่าวหาว่า เป็นโจรร้ายไปปล้นทรัพย์สินเขาที่ตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายสมชายไม่รู้เรื่องการปล้นทรัพย์ของเขาเลยสักนิดเดียวไม่รู้ว่าบ้านใครถูกปล้นซะอีกด้วยซ้ำพยายามบอกกล่าวความจริงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่ได้ไปปล้นทรัพย์สินใครๆที่ไหนเพราะพ่อแม่หรือก็ตายไปได้แค่7 วันเท่านั้นน่ะ ประวัตินิสัยของแกก็ไม่เคยจะมีสันดานโจรอย่างนี้ด้วย แต่ไม่ว่าแกจะพูดหรือจะบอกด้วยเหตุผลอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ไร้เหตุผล ไม่มีตำรวจคนไหนจะเชื่อแกเลยยังกลับถูกเตะถูกซ้อมให้รับสารภาพซะอีกด้วย ผลที่สุดแกก็ต้องเข้าไปอยู่ในกรงขังเหมือนลูกนกขุนทองไม่มีผิดทำให้ได้คิดถึงเรื่องเวรกรรมที่ไปทำกับชีวิตสัตว์นานาชนิด รู้สึกสำนึกบาปกับการฆ่าสัตว์ขึ้นมาทันที ช่างเหมือนกันกับที่แกไปยิงแม่นกตายแล้วก็จับลูกมันมาขังเอาไว้เสียเหลือเกิน ต่อมาแกก็สู้คดีความอยู่ปีกว่า ผลที่สุดศาลก็พิพากษา 25 ปี ระหว่างที่นายสมชายสู้คดีความอยู่นั้นก็สืบทราบถึงบุคคลที่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเขาตาย นั่นก็คือบุคคลที่มาเป็นพยานโจทก์ชั้นศาลนั่นเอง มันไปปล้นเขาแล้วยังไปเป็นพยานให้โจทก์อีกด้วย และแผนการของมันก็ปั้นน้ำเป็นตัวเอาความชั่วมาใส่ร้ายนายสมชายนี่เอง นายสมชายก็ต้องเข้ามารับกรรมอยู่ในเรือนจำตราบเท่าทุกวันนี้ ซึ่งเวรกรรมการกระทำนี้ไม่ผิดกันเลยกับที่แกได้ยิงแม่นกแม่ลิงแล้วก็จับลูกของมันมาขังเอาไว้ให้รับกรรมอีก ปัจจุบันลูกเมียของแกก็จะต้องมาพลัดพรากจากกันอยู่คนละทิศคนละทางเหมือนลูกนกที่กำพร้าแม่ไม่มีรังนอน เพราะว่าเมียของแกก็ไปมีผัวใหม่แล้วก็ทิ้งลูกสาวทั้งสองให้มาอาภัพพ่อแม่ และรับเวรกรรมไปอีกด้วยเพราะว่ามีพ่อหรือก็มาติดคุกมีแม่หรือก็ไปมีความสุขกับผัวใหม่ ยังมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ นายสมชายเห็นว่าเวรกรรมนั้นมีจริงก็คือการนอนฝันร้ายที่แกยังลืมไม่ลง อันที่จริงแล้วแกเป็นคนที่ไม่เชื่อความฝันเลยแต่มาเมื่อคืนวันที่5ธันวาคมปี 2531 แกก็ฝันไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งร่างกายใหญ่โตมาก จับตัวแกไปใส่ไว้ในกรงนกขุนทอง ที่แกเคยทำเคยขังนกขุนทองเอาไว้นั่นเอง แล้วก็มีนกขุนทองบินมามากมายหลายตัว มันพากันมารุมจิกหัวจิกตาของแกจนตาบอดมืดมิดแลไม่เห็นอะไรเลย ด้วยความเจ็บปวดที่อยู่ในความฝันนั่นก็ทำให้แกตกใจตื่นขึ้นมาลืมตาดูก็เห็นอยู่แต่ลูกกรงขังของทางเรือนจำเมื่อเป็นอย่างนี้แกก็ไม่สามารถจะลืมความฝันนั้นลงได้ เพราะว่าไม่ผิดอะไรกับเวรกรรมที่ทำมาเป็นผู้ชี้ทางชะตากรรมนำไปสู่นรกเสียจริงๆเพราะฉะนั้นการสร้างกรรมทีละน้อยนะครับอย่าคิดว่าโทษนั้นมีนิดหน่อยถ้าผิดบ่อยๆมันจะกลับมากขึ้นได้ อย่างเช่นน้ำฝนทีละหยดยังล้นตุ่มได้ข้อนี้ควรจะสังวรเพราะความชั่วย่อมส่งผลถึงกรรมปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ท่านผู้ฟังนกพิราบเนี่ยเป็นนกที่มีคุณสมบัติพิเศษกว่านกอื่นๆเพราะว่ามันสามัคคีแล้วก็ชอบอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ตื่นเช้าตรู่ก็บินออกจากรังไปหากินเส้นทางเดียวกัน ระหว่างทางก็แยกย้ายไปหากินเป็นกลุ่มย่อยๆก็จริง แต่ตกเย็นจะรวมเป็นกลุ่มใหญ่บินกลับรวงรังพร้อมๆกัน คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างของนกพิราบ ได้แก่มีความรัก ผูกพันกับลูกของมัน อย่างสุดซึ้ง จะเป็นรองก็เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นเอง เพราะว่าแม่นกจะขยันหาอาหารมาป้อนลูกนกตั้งแต่เพิ่งออกจากไข่ไปจนกระทั่งลูกนกโตเท่าแม่ แม่ก็ยังขยันป้อนขยันสอนสั่งวิธีโบยบินวิธีสังเกตว่าที่ไหน มีศัตรูคอยทำร้าย ที่ไหนมีคนเมตตาคอยให้เศษอาหารกิน รอจนแน่ใจสุดๆว่าลูกเราปีกกล้าขาแข็ง 100% แม่นกถึงจะยอมให้ลูกนกออกหากินตามลำพัง นะ คุณวิทยาเนี่ยรู้เห็นกับตาตัวเองไม่ใช่อ่านจากตำราหรือว่าฟังคำบอกเล่าจากใคร เพราะว่าบ้านที่ต่างจังหวัดของคุณวิทยามีนกพิราบมาทำรังอยู่ใต้ชายคา ซึ่งผุโหว่พอที่จะให้นกแทรกเข้าไปทำรังได้ นกพิราบเป็นนกที่มีธาตุทรหดสูงอายุค่อนข้างยืน ถึงจะมีลูกครั้งละตัวเดียว อย่างมากก็ไม่เกิน2ตัว เพราะว่าลูกกินจุมีลูกมากๆจะเลี้ยงดูไม่ไหว แต่ด้วยธาตุทรหดตายยาก ก็รู้สึกว่าจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นที่รังเกียจของชาวนาเพราะว่านกชนิดนี้ชอบกินข้าวเปลือก ตามโรงสีข้าวจะพบนกพิราบรวมตัวกันเป็นฝูงถูกขับไล่จากโรงสีก็บินไปกินข้าวตามท้องนา เผอิญชาวนาส่วนใหญ่ใจดีมีศีลธรรมสูง ถึงจะโมโหนกก็แค่ ทำหุ่นไล่กาเอาไว้ขู่พวกมันเท่านั้นเอง แต่ศัตรูถาวรตัวจริงของนกพิราบเนี่ยเป็นคนเมืองเช่นคนกรุงเทพคนเชียงใหม่โคราช เพราะว่าอาคารบ้านเรือนของคนเมืองปลูกสร้างเพื่อความสวยงาม ส่วนนกพิราบและนกอื่นที่มาหากินในเมืองไปสูงมาสูง เวลาบินผ่านบ้านเรือนก็ขับถ่ายตามอำเภอใจ ขี้นกขนาดเล็กเช่นนกกระจิบกระจาบเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแต่ขี้นกพิราบเนี่ย มีขนาดพอๆกับขี้ไก่เห็นถนัดชัดเจนเลย คนเมืองโมโห โมโหที่นกทำบ้านเขาเปื้อนเปรอะเลอะเทอะก็เลยผูกใจเจ็บ หาวิธีเอาคืนกับนกด้วยประการต่างๆต่อมาเกิดโรคไข้หวัดนกขึ้นในเมืองไทย จำเลยที่ถูกกล่าวหาได้แก่พวกสัตว์ปีกเช่นไก่แล้วก็นกทุกตัว นกพิราบถูกเพ่งเล็งว่าเป็นตัวการใหญ่ ทั้งที่ความจริงระบาดไปจากไก่แต่ไพร่ไปตั้งชื่อว่าไข้หวัดนก ปีที่เกิดการระบาดของไข้หวัดนกทางการมีคำสั่งให้ประหารชีวิตนกทุกตัวที่ขวางทางปืน นกและไก่ล้มตายเป็นใบไม้ร่วงหลายสิบล้านชีวิต นับจากครั้งกระนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะมีการระบาดของไข้หวัดนกหรือเปล่านกพิราบก็เป็นศัตรูตัวร้ายที่จะต้องโดนกำจัดอย่างสิ้นปราณี เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ มีคนไทยเชื้อสายจีนครอบครัวหนึ่งประกอบอาชีพสุจริต จนร่ำรวยเป็นปึกแผ่นแน่นหนาสามารถปลูกสร้างบ้านใหญ่เท่าคฤหาสน์เป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งพอเหมาะกับการมีลูกหลายคนแต่ละคนก็เรียนเก่งมีอนาคตไกล เจ้าของบ้านชื่อนายหลี อายุประมาณสัก 40-50 ปี สุขภาพแข็งแรงเพราะว่าเคยเรียนมวยจีน ยามว่างก็ฝึกฝนร่างกายให้คล่องแคล่วโดยการร่ายรำมวยจีนอยู่เสมอ เพื่อให้เลือดลมเดินดี ก็เลยมีผิวพรรณผ่องใส ดูเผินๆเหมือนคนอายุ30เศษๆสถานที่ที่ใช้รำมวยจีนทุกเช้าเย็นก็ได้แก่ลานซีเมนต์หน้าคฤหาสน์ ซึ่งแวดล้อมด้วยไม้ยืนต้นเจริญงอกงามจนกระทั่งมีนกนานาชนิดแห่กันมาทำรัง แล้วก็แห่กันเข้ามาขับถ่ายรถลานซีเมนต์ นายหลีรำมวยแล้วก็เหยียบไปโดนเข้าก็โมโห สั่งบริวารให้ริดรอนพุ่มไม้จนโกรนเกลียนเป็นการขับไล่พวกนกไปให้พ้นหูพ้นตา แต่นกก็เหมือนสัตว์โลกทั่วไปเนี่ยชอบยึดติดกับถิ่นที่อยู่เคยอยู่ที่ไหนมันก็จะอยู่ที่นั่น โดยเลี่ยงไปทำรังอยู่ในป่าละเมาะไม่ไกลจากบ้านนายหลี มันจำได้เป็นอย่างดีว่าลานบ้านนายหลีเป็นที่ที่มันเคยมาขับถ่ายทำนองเดียวกับมนุษย์ที่จำส้วมในบ้านตัวเองได้ เวลาบินผ่านหลังคาบ้านนายหลีนี่มันจะขับถ่ายทันที โดยไม่มีเจตนาจะแก้เผ็ดอะไรทั้งนั้นแหละ ฝ่ายนายหลีก็โกรธที่ไล่นกไม่สำเร็จก็เลยผูกใจเจ็บพวกนกโดยเฉพาะนกพิราบ นายหลีในเชี่ยวชาญวิชามวยจะปรับปรุงนำไปใช้กับอาวุธอื่นๆก็สามารถทำได้อย่างแนบเนียน เช่นร่ายรำไม้รวกที่ยาวหลายเมตร ไม้รวกจะฉวัดเฉวียนอยู่บนอากาศจนแทบมองไม่เห็น พวกนกที่ว่าบินเก่ง หลบหลีกคล่องแคล่วถ้าบินต่ำอยู่ในรัศมีความยาวของไม้รวกและเจอดีแน่ ไม่โดนฟาดอย่างจังจนตาย คาที่กลางอากาศนะอย่างน้อยก็ปีกหัก ตีนหักบาดเจ็บสาหัส ปีกขาด กลับไปนอนทุกข์ทรมานหลายวันกว่าจะตายคารัง ครั้นนานเข้าจนพวกนกรู้แก้วว่าบ้านนายหลีเป็นแดนมิกสัญญีของพวกมัน เวลานกจะบินผ่านบ้านนายหลีมันจะบินซะสูงลิบขับถ่ายมูลออกมาจากที่สูง เหลือวิสัยที่จะเอาไม้รวกฟาดถึง ยิ่งเข็นฆ่านกพิราบไม่สำเร็จก็ยิ่งเจ็บแค้นอาฆาตเป็นการใหญ่ หันมาใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็จะไม่ขอกล่าวถึงเพราะว่ามันเหี้ยมอำมหิต นกแต่ละตัวจะตายอย่างทรมาน ทีนี้พักเรื่องความโกรธของนายหลีกับนกไว้ก่อน จะกล่าวถึงลูกชายคนโตของเขาที่เรียนอยู่ในสถาบันชั้นสูง เป็นคนเล่นสนุกเกอร์เก่งตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อลงทุนซื้อโต๊ะสนุกเกอร์มาตั้งไว้ในบ้าน เชิญเซียนมาสอนวิธีแทงสนุกให้ตั้งแต่ยังเรียนชั้นประถม พอโตเป็นหนุ่มก็เลยเก่งหาตัวจับได้ยาก เวลาเล่นกับเพื่อนๆที่สถาบันมีเดิมพันติดปลายคิวทีไร นายโล้ยลูกนายหลีก็จะฟันเงินเพื่อนได้ทุกทีไป พ่อก็เลยลงทุนตั้งโต๊ะสนุกให้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ยกให้ลูกเป็นเจ้าของโต๊ะ การเป็นเจ้าของโต๊ะสนุกจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเพราะว่านักเลงสนุกนี่มาจากทั่วสารทิศ ส่วนใหญ่เป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์การเล่นแต่ละครั้งก็มีเดิมพันสูง ระหว่างเล่นก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ การตะลุมบอนก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเจ้าของโต๊ะจึงต้องมีนักเลงเป็นบริวารคอยเคลียร์ทุกปัญหา ตัวเจ้าของเองก็ต้องจิตใจกล้าแกร่ง ซึ่งทั้งหมดนี้นายโล้ยมีพร้อมครบเครื่องเพราะว่าพ่อสอนวิชามวยจีนให้ตั้งแต่วัยเด็ก วิชาฟาดนกด้วยไม้รวกที่ประยุกต์มาจากมวยจีนก็เคยฟาดฟันจนนกพิการไปมากต่อมาก ต่อมานายโล้ยก็ได้ประยุกต์มวยจีนเพื่อใช้กับกระบองสั้นยาวประมาณ1 ศอกเศษ แล้วก็สอนให้นักเลงบริวารช่ำชองในวิชากระบองสั้นโดยทั่วหน้า ที่เอาเรื่องของนายโล้ยมาคั่นเรื่องของนายหลีก็เพื่อจะเล่าให้ฟัง ว่าวันหนึ่งมีนักเลงสนุกแปลกหน้ามาท้าพวกขาประจำเล่นชนิดมีเดิมพันสูง ตอนแรกฝ่ายท้าได้เงินเข้ากระเป๋าเป็นว่าเล่น ตอนหลังพวกขาประจำซึ่งสนิทกับนายโล้ยก็แอบไปขอแรงนายโล้ยให้ช่วยมาแก้มือแทน นายโล้ยมีฝีมือระดับเซียน แทงไม่กี่ชั่วโมงก็เรียกเงินที่เสียคืนได้หมดแต่เงินกำไรก็โดนนักเลงแปลกหน้าเบี้ยวไม่ยอมจ่าย นายโล้ยก็เลยกระซิบให้บริวารไปดักรอในที่เปลี่ยว เมื่อนักเลงแปลกหน้าไปถึงตรงนั้นก็รุมตีด้วยกระบองสั้นแต่ไม่เอาถึงตาย แต่ทุบข้อเท้าจนกระดูกแตกเป็นเสี่ยงเพื่อสั่งสอนให้หลาบจำไปจนวันตาย ก่อนจะช่วยกันหิ้วไปโยนทิ้งไว้ในป่าหญ้า นายโลยคนนี้สมัยเด็กอายุ10 ขวบ คุณวิทยาผู้เล่าเรื่องนี้จำได้ไม่ลืม วันหนึ่งเขาเอาไม้รวกไล่ตีนกพิราบจนขาหักแล้วยืนดูมันดิ้นกระเสือกกระสน แต่พยายามยังไงก็บินขึ้นฟ้าไม่ได้ เพราะว่าการบินของนกเริ่มที่การใช้ตีนถีบร่างสู่อากาศก่อนไม่ใช่จู่ๆก็กระพือปีกแล้วบินได้เลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายแก่ๆแถวหน้าบ้านคุณวิทยา เห็นแล้วอดรนทนไม่ไหวก็เดินไปบอกกับเด็กว่าทรมานมันขนาดนั้นทำไมแบบนี้ฆ่ามันซะให้ตายไปซะเลยยังจะดีกว่า นายโลยตอนนั้นยังเด็กตอบหน้าตาเฉยว่าหนุกดีดูแล้วเหมือนเครื่องบินปีกหักบินไม่ขึ้น แสดงว่านายหลีผู้พ่อนี่ไม่เคยสอนลูกให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษเลย ปล่อยให้ลูกทำอะไรตามใจชอบเพราะว่าตัวนายหลีเองก็ฆ่านกพิราบไปแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัว วิชามวยจีนดีๆดันเอามาประยุกต์เพื่อฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ช่วงตรุษสงกรานต์ปีนั้นปีที่นายโลยสั่งบริวารไปสั่งสอนนักสนุกเกอร์แปลกหน้า นายโลยกับเพื่อนๆก็ชวนกันไปฉลองตรุษสงกรานต์กันที่ตลาด ส่วนนายหลีอายุมากเที่ยวจนเบื่อขออยู่โยงเฝ้าบ้านดีกว่า ตกค่ำซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปกินเหล้าบ้านเพื่อนที่กล้าซิ่งเพราะว่าถนนโล่งว่าง ขากลับเมาแล้วก็ยังซิ่งออกจากซอยบ้านเพื่อน ตอนโผล่จากซอยพุ่งเสยท้ายรถ10 ล้อเขาอย่างจัง มอเตอร์ไซค์กระเด็นไปไกลลิบตัวเองขาหักสะบั้นทั้งสองข้างบาดเจ็บสาหัส ถูกพลเมืองดีพาส่งโรงพยาบาลตอนกลางดึกแต่เป็นโรงพยาบาลของรัฐไม่ใช่เอกชน แพทย์ของทางโรงพยาบาลออกเวรไปหมดแล้ว เหลือนางพยาบาลนั่งดูเฉยๆว่าถือไม่ใช่หมอปล่อยให้นายหลีที่ฟื้นคืนสติในสภาพร่อแร่ปางตายนอนร้องครวญครางทุกข์ทรมานอยู่ด้วยความเจ็บปวด อยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่5 ทุ่ม ยันรุ่งสาง โดยไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นทำเอานายหลีเจ็บปวดที่บาดแผลสลบแล้วสลบอีก คุณวิทยารู้ข่าวร้ายของนายหลีเพราะว่าญาติพี่น้องเขารู้ข่าวก่อน จากนั้นก็ลือกันให้แซดว่าตอนที่ญาติญาติไปตกลงกับทางโรงพยาบาลจะรับนายหลีไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน นายหลีกระดิกตัวไม่ได้เพราะแผลเริ่มระบมหนักทำท่าเหมือนจะตายไม่ตายแล ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก สมจริงดังคำพังเพยของปู่ย่าตาทวด นายหลีเพิ่งจะถึงมือหมอได้ไม่นาน ก็มีข่าวร้ายจากทางลำพูน ที่ว่านายโล้ยชวน เพื่อนจัดขบวนรถเก๋งไปเที่ยวสงกรานต์กัน ขาไปซิ่งรถแข่งกับเพื่อนตอนกลางดึกบนถนนสายนั้นแหละจนรถนายโล้ยเกิดอุบัติเหตุพลิกตกจากไหล่ถนน กระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่พังยับไปทั้งคนทั้งรถ นายโล้ยอาการสาหัสกว่าใครเพื่อนมีสิทธิ์เป็นอัมพาตครึ่งล่างเพราะว่าแข้งขาหักปนปี้หมด เท่ากับสองพ่อลูกประสบอุบัติเหตุในระยะเวลาใกล้เคียงกันแล้วก็บาดเจ็บที่ขาเหมือนกัน คุณวิทยาเนี่ยไม่เคยเป็นอริกับสองพ่อลูกด้วยประการทั้งปวง ไม่เคยคิดสาปแช่งพวกเขาให้มีอันเป็นไปเคยแต่นึกในใจว่าสักวันเวรกรรมที่ทำกับนกเนี่ยจะตามสนอง และนึกต่อไปอีกว่าถ้าตามสนองก็คงสนองในชาติหน้าเพราะความผิดบาปเรื่องฆ่านก ไม่ว่าจะสักกี่ตัวก็ตามคงจะไม่ผิดบาปอย่างมหันต์ถึงขั้นเวรกรรมต้องตามทันในชาตินี้ แต่มาตรองดูเวรกรรมเขาก็ทอดเวลาให้สองพ่อลูกมีโอกาสได้คิดสำนึกบาปนานเหมือนกัน นานจากวัยเด็กเป็นวัยหนุ่มส่วนนายหลีนี่จากวัยกลางคนก็ยันวัยแก่ นับดูแล้วคนหนึ่งก็ร่วม20 ปี เผอิญช่วงเวลาที่เวรกรรมเขาเปิดโอกาสให้แค่ตัวอย่างน้อยต้องยุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นก ต้องได้สติรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ว่าการเอาชีวิตเขาเพื่อสนองตัณหา ก็คือความโกรธของเราเองเป็นความผิดบาปที่ร้ายแรงเพราะชีวิตเป็นของมีค่าสูง สำหรับมนุษย์และสัตว์โลกทุกชนิด แต่ห้วงเวลาดีๆเหล่านั้นสองพ่อลูกมีแต่สร้างกรรมบาปเวรทวีขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีอันเป็นไปในชาติปัจจุบันต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานเป็นเดือนๆแผลภายนอกหายเป็นปกติแล้วแต่กระดูกซึ่งแตกละเอียดเหลือวิสัยที่หมอจะช่วยไหว ในหลียังพอทำเนาใช้ไม้ค้ำยันใต้รักแร้พอไปไหนมาไหนใกล้บ้านได้ ส่วนในโลยลูกชายเคยเล่นงานแข้งขาทั้งคนและสัตว์ ประสบชะตากรรมน่าอเนจอนาถเป็นอัมพาตท่อนล่าง ไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งรถสองล้อ มีคนช่วยเข็น ไอ้เรื่องความสุขทางโลกนี่ลืมไปได้เลยเพราะสมรรถภาพทางเพศใช้การไม่ได้แล้ว สิ่งที่คุณวิทยารู้สึกอัศจรรย์ใจก็คือลูกๆในหลีส่วนใหญ่ สืบทอดมรดกทางความคิดของพ่อนี่ยังคงสนุกอยู่กับการหาวิธีฆ่านกพิราบอย่างทารุณ เหมือนคนไม่รู้บาปบุญว่ามันคืออะไร ตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับนายหลีและนายโล้ยไม่ทำให้ลูกหลานของเขาได้เฉลียวใจบ้างเลย อนาคตเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ